อันนี้เป็นตำราเสี่ยงโชคประจำวันนะ นี่วันอาทิตย์ พุธ อังคาร จันทร์ เสาร์ พฤหัส ศุกร์ ถ้าเราจะไปวันไหนนะ ให้หันหน้าไปทาง อย่างวันไปวันพุธก็ตะวันออกเฉียงใต้ วันอังคารก็ทิศใต้ วันจันทร์ก็ตะวันตกเฉียงใต้ วันเสาร์ก็ตะวันตก วันพฤหัสตะวันตกเฉียงเหนือ วันศุกร์ก็ตะวันออกเฉียงเหนือ สมมุติว่าเราจะไปซื้อลอตเตอรี่นะ จุดนี้คือจุดที่พ่อค้านั่งนะ จุดนี้คือตัวเรา ถ้าเป็นวันพุธใช่ไหม ให้หันหน้าไปทางนี้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เจอใส่พ่อค้าลอตเตอรี่นี้ อันนี้ถูกลักษณะการเสี่ยงเสี่ยงดวงนะครับ ถ้าเราไปวันเสาร์ พ่อค้าลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้ ทิศตะวันตก เราเข้าไปเสี่ยงดวงนี่มีโอกาสนะครับ มีเสี่ยงดวงแบบโบราณนะครับ หรือว่าเราจะเล่นเสี่ยงดวงการพนันเนี่ย นั่ง ให้หันหน้าไปทาง ลูกศรชี้นี่นะครับ สัญญาณบอกเหตุมีโชค ระหว่างที่เราไปซื้อหวยเล่นหุ้นรวยแซ่หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับ เกิด หลังตาเขม็นหลังตาขวาเขม็น ปากขวาเขม็นหูซ้ายเขม็นรักแร้ซ้ายเขม็น แขนขวาเขม็นนมทั้งสองข้างเขม็นอันนี้เป็นสัญญาณบอกว่าคุณจะมีโชคนะ ทีนี้ เราก็มาดูวันประจำวันว่าวันวันไหน อย่างวันอาทิตย์นี่ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะถ้าเราจะนั่งเล่นการพนันก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ คนคนขายต้องอยู่ทางทิศตะวันออกเราก็เดินเข้าไปซื้อ อันนี้เป็นการเสี่ยงดวงใช้ สัญญาณบอกเหตุนะครับ ขอขอบคุณนะครับนี่เป็นความโบราณโบราณ